การอันตรธานของศาสนาพุทธ ก็จะมีการเสื่อมสูญสิ้นไปอยู่สามยุค สามระดับ ตามคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาเนี่ยได้กล่าวถึงการเสื่อมถอยของศาสนาพุทธไว้ เป็นลำดับขั้น เปรียบเสมือนสิ่งก่อสร้าง ที่ค่อยๆพังทลายลงมา จากฐานรากสู่ยอดสุด ถ้าหากว่าเราเข้าใจขั้นตอนเหล่านี้ก็จะเห็นความสำคัญ ของการรักษาแก่นแท้ ของพุทธศาสนาไปนะครับ การเสื่อมสูญสิ้นสุด จะเกิดขึ้นตามลำดับก็คือ ลำดับที่หนึ่งพระปริยัติธรรมอันตรธาน คือการเสื่อมไปหมดไปสิ้นสุดไป ทางความรู้และคัมภีร์ ผู้คน